มีคำถามเข้ามาใน inbox ว่าช่วงหลังๆคลิปของพี่หาวทำไมดูแปลกไปคือใสขึ้นดู แปลกตานะครับ อยากได้แบบนี้ต้องทำยังไง ก็จริงๆแล้วมันก็มีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับกล้องก็ส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่เยอะมากนะกล้องนี้ไม่เยอะมาก แต่ว่าที่เยอะมากๆน่าจะเป็นเรื่องของแสงนะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง ตัว modifier แต่ก่อนนี้จะใช้เป็นพวกโดมนะครับเป็นโคมใหญ่ๆแต่ทีนี้เราขี้เกียจให้มันเกะกะห้องอ่ะก็เลยเก็บแล้วก็ เอา lantern มาด้วยสาเหตุบางอย่างนะครับ ไอตัว lantern มาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงก็คือมันจะเป็นโคมคล้ายๆโคมจีน กระจายแสงสองร้อยเจ็ดสิบองศา ส่วนด้านหลังที่เหลือมันจะไม่ได้ไม่ได้กระจายนะครับเกือบเกือบจะ omni omni คือรอบตัวนะครับแต่ว่า lantern เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบองศา แล้วก็มันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ เวลาที่ไฟ ถูก modify ตัวนี้แสงก็จะนุ่มขึ้นเพราะว่าแหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่ขึ้นตามกฎของมัน การวางไฟของพี่หาวเนี่ย คือต้องการจุดประสงค์ที่ว่าเออโอเคส่องหน้าเราส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเวลาที่เราหยิบจับถืออะไรขึ้นมาเอากล้องวางเนี่ย มันจะต้องชัดด้วยหรือว่าวางของบนโต๊ะก็ถ่ายให้มันชัดไปเลยทีเดียวไม่ต้อง อมีไฟหลายตัวมาคอยส่องอะไรเงี้ยแล้วก็ไฟก็อยู่ที่เดิมอันนี้ lantern มันช่วยได้เพราะมันกระจายแสงรอบๆนะครับแต่ว่าการวางไฟของพี่หาวเนี่ยจะวางชิดกับ หน้าต่างซึ่งหน้าต่างของพี่หาวก็จะมีมู่ลี่สีขาวอยู่ เวลากลางคืนเนี่ยเราจะปิดมู่ลี่เพื่อให้เหมือนมู่ลี่เนี่ยมันสะท้อนกลับมาเป็น reflect ด้วยอ่าก็ให้แหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ขึ้นก็จะไม่ได้แบบว่า contrast จัดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีบ้างแต่ว่า มันก็น้อยลงแหละ แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันอันนี้ ก็เป็น เทคนิคที่ หลายคนคงทราบกันดีก็คือเปิดมู่ลี่ซะแล้วก็ให้มัน blend เข้ากับแสง ambient อืมเนี่ยครับอย่างเงี้ยอันนี้ถ้าเราปิด ตัว lantern เราจะเห็นว่าอันนี้คือแสงแสงกลางวันนะที่เปิดจากหน้าต่างก็จะมีแบบ ทำให้มัน ดูเป็นธรรมชาติแหละแต่ว่าแสงรอบๆมันหายไปเนาะเราก็เปิดไอ้ตัว lantern นี้ขึ้นมา ตัว lantern เนี่ย มันก็หาซื้อไม่ยากนะมีหลายยี่ห้อแต่ของพี่อยากใช้เป็น Aputure นะครับ lantern ซื้อมานานมากแล้วแต่ไม่ค่อยใช้หรอกเพราะว่าแสงมันเหมือนแบบอย่างที่เห็นนะก็คือแบบใสๆเคลียร์ๆไปอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็แบบโหอยากได้แบบ cinematic เลยช่วงหลังขี้เกียจแล้วเอาแบบเนี้ยอันนี้มันง่ายดีถ้าใครใช้พวกงาน beauty นะครับหรือพวกที่ ขายของออนไลน์อะไรเงี้ย งาน beauty ดวงเดียวก็อยู่ละแต่ถ้าขายของออนไลน์นี่อาจจะแบบสองดวงนะยืนคู่กันอะไรเงี้ยแล้วตัวนี้ใช้ไฟแรงๆหน่อยนะมันก็กระจายโอ้ทั่วห้องเลยแหละ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับก็ลองดูลองปรับใช้กันดูอันนี้ก็ตอบคำถามจากทางบ้านแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวตอบให้